สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมแล้วก็ WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ อ่า มันได้อีก movement หนึ่งและอีก เอ่อจะว่าไงดี เป็นอีกอีกช่วงเวลาหนึ่งที่รู้สึกว่า เออมันมันมันงดงามมากๆนะครับ ก็เลย อยากจะบันทึกภาพตรงนี้เอาไว้นะครับ ผมเคยกล่าวคำนี้หลายๆครั้งแล้วว่า มันไม่มีกี่ช่วงเวลาหรอกที่คนเราจะจะจะได้มาเจอ อะไรที่มันแบบประทับใจเราได้ตลอดเวลาใช่ไหม อย่างภาพที่เพื่อนๆได้เห็นตรงหน้าเนี่ย ผมก็นั่งดูนะ ตอนแรกก็เห็นแดดค่อยๆสาดแสงออกออกออกมาใช่ไหมแต่หลังๆมาเมฆก็บังอีก แล้วก็ได้เห็นภาพของหมอก ที่มันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอีก เออมันก็สวยดีนะ มานั่งตรงนี้นะครับก็ได้เห็น ความสวยงามของของธรรมชาตินะของภูเขาของ ต้นไม้ของท้องฟ้านะครับของนกเราได้เห็นอะไรที่แบบ มัน มันไม่จำเจกับสิ่งที่เราเคยเห็นอยู่ทุกวันทุกวันใช่ไหม นั่นแหละมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งของผม แล้วก็ของอีกหลายๆคนนะครับ บรรยากาศมันก็แบบมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆคือมุมเนี้ย ผมก็มองดูมันก็เป็นมุมที่ อาจจะดูธรรมดาธรรมดานะแต่ผมมองว่า สำหรับผมผมมองว่ามันมันเป็นมันสิ่งเป็นสิ่งที่ที่มันมี ความหมายสำหรับผมอะ ได้เห็นพระพุทธรูปอยู่บนเขานะครับถ้าผมสังเกตดูนะ จะเห็นมีพระพุทธองค์สีขาวๆ สีขาวๆอยู่ตรงนู้นนะครับและมีวัดนะครับ ข้างหน้าผมมีดอกทานตะวันนะ กำลังคอยแบบดวงอาทิตย์สาดแสงลงมาแต่ว่า ก็ยังไม่ส่องมาให้เต็มที่สักทีหนึ่งนะเขาก็แบบ ยังแบบยังหลับหลับตื่นตื่นอยู่อะไรประมาณนี้นะ อืมแล้วก็มี เอ่อ คุณน้าท่านหนึ่งแกก็ ออกมา ก็จะทำไร่ทำนาไม่ทำไร่ทำสวนนะ เป็นมีสวนข้าวโพด มีปลูกแปลงผักมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่รู้ปลูกอะไรนะและเป็นสวนดอกด้วย นะ เป็นอะไรที่แบบ โอ้โห มันไม่รู้จะบรรยายยังไงเพื่อน เนี่ย เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็น วิถีชีวิตนะครับที่ เราก็ไม่ได้มีโอกาสจะได้เป็นแบบเขานะ คนเรามันก็มีหน้าที่หน้าที่การงานแตกต่างกันออกไปใช่ไหมครับเนาะ ก็เลย ต้องรับบทบาทนั้นทำบทบาทนั้นให้เต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนผมก็ช่วงนี้ช่วงใกล้ปีใหม่เนาะ ก็ ได้มีโอกาสได้มีเวลามา ถือว่ามาพักผ่อนนะ ซึ่งจริงๆแล้วว่าผมอันมาครั้งเนี้ยมันเป็นเป็นความบังเอิญจริงๆนะซึ่ง ไม่ได้คิดว่าผมจะได้มีโอกาสมานะครับ เนื่องจากว่าผมได้ออเดอร์นะจากชาวต่างชาติจากเชียงใหม่ ให้มาส่งที่นี่ ครับแต่ความรู้สึกแรกผมก็แบบ <laughs> ไม่อยากไม่กล้ามานะเราก็ไม่เคยมาเรารู้ว่า กิตติศัพท์ของเส้นทางมาที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แต่ด้วยที่ว่าเรามี จุดหมายปลายทางคือความฝันที่เราอยากจะมานะครับก็ ไม่ทิ้งโอกาสนะผมก็ไม่ทิ้งโอกาสที่จะ ลองมาสักครั้งนะครับ สุดท้ายผมก็ได้มาถึงที่นี่จริงๆนะ จุดปายแม่ฮ่องสอนนะครับก็ วันนี้เป็นวันที่สามของผมแล้ว ผมมาถึงวันไหนอ่ะวันนี้วัน ผมมาถึงแต่วันอังคารนะคืนอังคารหนึ่งคืนเนี้ย คืนพุธเมื่อคืนเนี่ยก็คือคืนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยผมนอนที่นี่นะครับเป็น เป็นแคมปิ้งนะครับของคุณลุงเขาชื่อว่า ปายสี่สิบห้านะครับคนเยอะเลยนะ ถ้าผมได้ดูรีวิวของผมไปแล้ว ส่วน วันนี้คืนนี้ผมยังมี plan ว่าจะ ไปบางที่อยู่นะแต่ยังนึกไม่ออกว่าจะไปไหนอยู่นะครับแต่ว่าช่วงเวลาตรงเนี้ย นะเวลาเนี้ยเวลาดีๆตรงเนี้ย ผมไม่อยากปล่อยปล่อยให้มันผ่านไปนะครับก็เลยแบบ มานั่งดูกันเอาเก้าอี้มากางนะครับมานั่งข้างรถแล้วก็ หาเตรียมของกินมาแล้วเนี่ย ไม่มันคนเรามันก็ไม่มีอะไรที่จะ ขวนขวายมากไปกว่านี้แล้ว มีความสุขกับสิ่งสิ่งใกล้ๆตัวเราให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ นะครับก็นี่เป็นคลิปนะครับคลิปที่ เอามาฝากกันนะครับแล้วก็ เป็นเสียง คำพูดแทนความรู้สึกของผมให้เพื่อนๆในในช่องได้ฟังกันว่าเออ เป็นแบบนี้นะ อากาศที่นี่ก็เย็นนะครับหนาวแหละ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาประมาณตอนช่วงตีห้า หกโมงเช้านะ แต่หลังจากผมอาบน้ำแล้วตอนนี้มันเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงแล้วเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายผมอบอุ่นขึ้นนะที่นี่ก็มีเครื่องทำน้ำร้อนให้อาบด้วยมันก็โอเคเลย นะครับเนี่ย ก็โอเคครับเพื่อนๆถ้าช่วงวันหยุดยาวนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆ เดินทางกันนะครับจุดหมายปลายทางของเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ ขอให้เพื่อนๆเดินทางด้วยความ ปลอดภัยแล้วก็ มีความสุขกับการเดินทางและ จุดมุ่งหมายปลายทางที่เพื่อนๆอยากไปนะครับอ่าเห็นไหมแสงทองส่องอำไพมาแล้วครับ <laughs> โอเคนะปิดคลิปพอดีเลยเนาะ ก็ผมก็หวังว่าเราจะดูรอดู ดอกทานตะวันนะครับได้เงยหน้านะตื่นขึ้นมาแล้วก็รับแสงแสงแดด แสงแดดแรกของเช้าวันนี้เลยนะเนี่ยผมมานั่งรอดูนะ โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมช่องของผมนะครับก็ ใกล้จะผ่านอีกหนึ่งปีแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนด้วยที่ เข้ามากด subscribe ติดตามนะครับทำให้ผมมีจำนวนผู้ชมมากขึ้นแล้วก็ ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่างๆมากขึ้นด้วยนะครับ อ่านะครับโอเค รักษาสุขภาพด้วยนะครับเดินทางปลอดภัยกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ